สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้ญาณิศาการ์เด้นก็จะพามารู้จักกับบอน บอนนอกตู้นะคะ อันนี้ดูใกล้ๆนะคะ ที่จริงอ่ะ สีจริงก็เป็นสีแดงเลยนะคะ แดงเข้มแดงจี๊ดเลยค่ะ แต่ว่าอยู่ในกล้องออกจะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้แดดร้อยเลยนะคะ เห็นไหม อยู่ข้างโอ่ง อยู่ข้างโอ่ง แล้วจะบอกความลับอะไรให้ บอนที่เราไม่ได้สนใจ เราเอาไว้ข้างนอกอะแดดร้อยฝนร้อยนะคะ แต่สวยค่ะ เห็นไหมงามมาก แต่กอดู หนูจะให้ดู แล้วก็มีกี่ต้นเยอะแยะเลยนะคะ แต่ แต่บอนที่เราอยู่ในตู้ คุณคะ เลี้ยงไปใบหายไปค่ะ จากห้าหกใบเหลือสองใบก็มีค่ะ เหลือใบเดียวจนได้มาเปลี่ยนดิน จักสงสัยแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือว่าในตู้มันร้อนเกินไป มันอบอ้าวเกินไปไหม หรือเราเลี้ยงรอน้ำนั่นเกินไปไหม ก็เลยสง ก็เริ่มสงสัยแล้วค่ะ เห็นไหม เนี่ยเขาอยู่ข้างนอกแดดร้อยฝนร้อย ผ่านหน้าหนาวมา ตัวเนี้ยได้มาตั้งแต่ตอนที่บอนสียังไม่ดังนะ ที่เขานู่น สามสี่ปีแล้วค่ะ มี มีอยู่ใบเดียว สองใบมาตลอด แต่เพิ่งมางามปีนี้น่ะ เออ ก็แปลกเนาะ ก็ลดๆธรรมดาทีนี้ เห็นไหม แทงยอดออกมาใหม่เยอะเลย ลดไปลดมา แต่ก่อนก็ไม่ได้สนใจเขา ทีนี้มาเริ่มมาสนใจรดเช้ารดเย็น เออ เริ่มดีขึ้นค่ะ เริ่มดีขึ้น เริ่มนึกว่าจะรอดแหละ ไม่รอดแหละ ว่าจะขุดหัว ว่าจะขุด อ่า มาล้างรากปลูกดินใหม่ เริ่มงามขึ้นค่ะ เห็นไหม เราไม่ได้สนใจเขาเลย แต่ไอ้พวกคุณหนูที่อยู่ในตู้น่ะ โอ้ย ร่อยหรอลงทุกวันนะคะใบนะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ บอนบ้านๆเหมือนกัน ใบดก อันนี้ก็ตากแดดอยู่ครึ่งวันนะคะนี่ ครึ่งวันแต่ก่อนนี่ตากแดดทั้งวันก็เลย สงสารก็เลยมาเอาเข้ามาชายคา อ่า เถียงนาน้อยนะคะ ได้รับแดดครึ่งวันตอนเช้า ก็สวย เห็นไหมนี่ แตกลูกออก อันนี้ก็ฮกหลงนะคะ ฮกหลง อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน ก็สงสัยว่าพวกคุณหนู เอ่อ พวกคุณหนูที่อยู่ในตู้น่ะ ทำไมมันไม่งามเหมือน เราเลี้ยงผิดวิธียังไงเอ่ย เพื่อนๆลองแนะนำดูนะคะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้เหมือนกัน แดดครึ่งวันเหมือนกัน แต่ก่อนก็แดดทั้งวันเห็นไหม เออ อันนี้ก็คือมีศัตรูพืชนะคะ ศัตรูพืชที่ อ่า ที่เรากำจัดไม่ได้ เพราะว่ามันมีสีขาร้องเหมียวเหมียวค่ะ ดูมันมาขุดของเรานะคะ เขาร้อนค่ะ เขาก็เลยมาขุด เออ ดูสิ งามมาก อันเนี้ยสงสัยไหมคะว่า ทำไมอยู่ข้างนอกมันงาม หรือว่าข้างในมันเดะได้น้ำเยอะเกินไปไหม เรากลัวเขาตายเราก็หล่อหล่อน้ำเยอะไปไหม เอ่อ เพื่อนๆช่วยแนะนำทีค่ะ ว่ามันเป็นยังไงกันแน่ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง จุดเริ่มต้นของการเล่นบอนสีแล้วก็คืออีเหนา อ่า สั่งหัวมาจาก Shopee นะคะ ได้หัวมาก็มาปลูกทิ้งๆขว้างๆ ทีนี้ก็ไม่ได้สนใจเขาเพราะว่าเราได้บอนใหม่ เอ่อ ตัวแรมาเยอะแยะ เอ่อ บอนบ้านๆเราก็ไม่ได้สนใจ ทีนี้พอผ่านหนาว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นไงคะ เอ่อ เพิ่งจะกัดสีค่ะ เลี้ยงมาสองปีแล้วเพิ่งจะกัดสีให้เห็นนี่แหละค่ะ เพิ่งรู้นะคะว่า ว่า ว่าอีเหนาน่ะเขากัดสีชมพู สีชมพูด้วย เพราะนึกว่ามีแต่สีขาว อันนี้สีชมพูเลยนะคะนี่ ชมพูค่ะ อันนี้ อันนี้อยู่ใต้ต้น อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ อันนี้คุณนายฮกหลงก็อยู่กลางแดดค่ะ กลางแดดหล่อน้ำไว้ อันนี้หล่อน้ำนะคะ พวกนั้นไม่ได้หล่อ เห็นไหมคะ เออ คุณนายฮกหลง เขาก็อยู่ อยู่กับอะไร ขึ้นช่ายค่ะ <laughs> ขึ้นช่ายนะคะ เพื่อนๆใครรู้ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงอะ เราทำผิดวิธีตรงไหนเอ่ย ช่วยบอกหน่อยนะคะ ค่ะ จะรอคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ